แกะพิมพ์ได้สวยงามนะครับ แล้วก็กดพิมพ์ออกมาได้คมชัดมากนะครับนี่พระพุทธชินราช หลังอกเราของหลวงพ่อพันนะครับ ปี 2512 นะครับ พุทธคุณก็สูงนะครับ ประสบการณ์นะครับ เด่นคงกระพันชาตรีแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นเลิศเลยนะครับนี่ครับดูลักษณะนะครับ คมมากนะครับกดพิมพ์ออกมาแล้วนะครับ หน้าตาปากจมูกแบบนี้ครับ ติดคมมากเม็ดพระศกแบบนี้นะครับ ดูลายเส้น นะครับ อายุพระ 50 กว่าปีนะครับ เนื้อดินเผานะครับ ลักษณะเนื้อนะครับนี่เส้นเป็นคมๆเลยนะครับ เม็ดบัวแบบนี้นะครับ ฐานบัวแบบนี้ มือนะครับ ด้านหลังก็เป็นหลังอกเรานะครับ ชัดมากนะครับนี่คมถือว่าคมชัดนะครับ ปล่อยให้บูชาเพียง 300 บาทรวมส่งนะครับ ใครสนใจก็แอดไอดีไลน์มาได้นะครับ นี่ครับเนื้อเดิมๆสวยๆเลยนะครับ